คนมีของ คุณรู้ไหมคะว่ามนุษย์เราทุกคนจะมีเทวดาอีกองค์หนึ่งแทรกอยู่ในตัวเรา เราจะเรียกว่าเทวดาประจำตัว หรือแม่ซื้อพ่อซื้อก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เทวดาองค์นี้นะคะจะมีพลังงาน sixth sense ที่ หก ค่ะ จะสามารถหยั่งรู้หลาย ๆ อย่าง บางทีถ้าเขาเชื่อมโยงกับเราได้สมบูรณ์แบบ เราจะกลายเป็นคนที่มีพลังงานพิเศษ หยั่งรู้ฟ้าดินหรือบางทีเห็นอนาคต เหมือนหมอดูชื่อดังคนสวยในกล้องทีวีที่วันเนี้ยที่ทุกวันนี้โด่งดังนะคะ เขามีพลังงาน sixth sense บางอย่าง มันเกิดจากเทวดาประจำตัวของเขาแข็งแรงค่ะ อาจารย์อยากบอกแบบนี้นะคะว่าทุกคนมีนะคะ ไม่ใช่ว่ามี ไม่ใช่ว่าบางคนมีแต่อาจารย์บอกว่าทุกคนที่ทุกคนจะมีเทวดาประจำตัวอยู่ ดังนั้นวิธีเติมพลังให้เทวดาประจำตัวให้เขาแข็งแรง มาคุ้มครองเราและมี sixth sense ที่ดีกับเราก็คือ เวลาที่เราทำบุญหรือทำอะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องเอ่ยคำว่าข้าพเจ้าขอแบ่งปันบุญนี้ให้ถึงแก่เทวดาประจำตัว <laughs> หนุ่มน้อยของเรานะคะ <laughs> เทวดาประจำตัวของลูก ให้เทวดาองค์นี้แข็งแกร่ง แข็งแรง แข็งแกร่ง และมาคุ้มครองลูก บอกเลยว่าตอนนี้ปากแข็งมากๆเลยอยากทำคลิปด้วยแล้วก็ปากก็แข็งด้วย หนาวจนไม่รู้จะหนาวอีท่าไหน เอาเป็นว่านะคะ หลายๆ อย่างในชีวิตเรามันมีองค์ประกอบมากมาย ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาไปค่ะ ถ้าเจอคลิปแบบนี้จำไว้นะคะ นี่คืออาจารย์โมเดล ไม่ไหวละเสียงเริ่มหาย นี่คืออาจารย์โมเดลนะคะ เพจฮวงจุ้ยกับฮวงจุ้ยบ้านกับอาจารย์โมเดล ให้ความรู้คุณขนาดอาจารย์มาทำงานที่นิวซีแลนด์อาจารย์ก็ยังหาเวลาในการมาทำคลิปให้ความรู้พวกคุณนะคะ ยังไงกดไลค์กด love กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์โมเดลด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ปากแข็งแล้วค่ะ